สวัสดีครับเพื่อนๆผมหวาย Lab สิบสาม ครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็พาเพื่อนๆนะครับมาดูสวนไม้สัก ที่เป็นสวนของผมปลูกไว้นะครับอายุก็ได้อยู่ประมาณ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับ แต่ว่าที่ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับจะเป็นไม้สักตอสองนะครับสำหรับที่ปลูกไว้ตอนแรกก็คือผมตัดไปปลูกบ้านแล้วนะครับ ตัดไปได้ประมาณห้าปีแล้วนะครับส่วนหนึ่งแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับที่กำลังขึ้นอยู่ก็จะเป็น ตอสองนะครับแล้วก็ระยะการปลูก ช่องห่างของด้านนี้นะครับแล้วก็จะเป็นช่องนี้ก็จะอยู่ที่ประมาณสี่เมตรนะครับแล้วก็ช่องห่างของลำต้นนะครับระหว่างช่องก็จะอยู่ที่ประมาณ สามเมตรนะครับสำหรับช่องห่างนี้ทำไมเราถึงเว้นช่องห่างนี้ไว้อย่างต่ำๆนะครับต้องประมาณสักสี่เมตรนะครับเพื่อให้รถไถเนี่ยนะครับ เขาได้ทำการ ทำความสะอาดได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการพรวนดินใส่ปุ๋ยต่างๆนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ดูแลรักษานะครับหรือปลูกเป็นไร่เป็นสวนที่อยู่ใกล้ตัวนะครับกะว่าปีสองปีสามปีเรามาดูแลรักษาครั้งหนึ่งเราก็จะใช้ ใช้รถนะครับไม่ได้ใช้แรงงานสำหรับข้อดีนะครับในการปลูกไม้สักนะครับการปลูกไม้สักก็เป็นไม้ราคาแพงชนิดหนึ่งนะครับที่ปลูกไว้ นี่นะครับ ขนาดลำต้นถ้าเลื่อยนะครับก็จะได้อยู่ประมาณ หน้าสิบสองถึงหน้าสิบห้านะครับในช่วงที่ต้นใหญ่ช่วงที่ต้นเล็กที่เป็นลูกขึ้นมา ก็จะทยอยตัดออกนะครับ สำหรับตัวที่ขึ้นใหม่มานะครับจะขึ้นอยู่ประมาณ สองสาม กิ่งนะครับสำหรับ สองสาม กิ่งนี้ก็เราจะตัดนะครับให้เหลืออยู่ประมาณต้นเดียวนะครับขึ้นมาเป็นต้นเดียวแบบนี้ อ้อมลูกมันเราก็จะตัดออกนะครับเพื่อให้ไม่กินปุ๋ยแล้วก็ตอเลี้ยงก็จะได้ส่งอาหารให้กับต้นเดียวนะครับมันจะทำให้ ไม้สวยด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงที่เราทำความสะอาดสวนนะครับเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราทำความสะอาดสวนสำหรับตรงนี้นะครับ จะเป็นพวกเถาวัลย์นะครับ ควรที่จะเอาออกนะครับถ้าเราไม่เอาเถาวัลย์ออกนะครับก็คือว่า เขาจะรัดต้นนะครับทำให้ต้นไม่สวยนะครับเดี๋ยวผมจะลองถ่ายให้ดูนะครับ สวนนี้ก็อยู่ประมาณที่สามปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มาเอาหุ่นเอาทำความสะอาดนะครับ ตอนนี้มาก็มาทำความสะอาดสวนนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ เห็นผมที่ไม่ได้ปลูกอะไรไว้เยอะนะครับก็คือช่วงนี้ผมไม่ได้เข้ามาสวนใหญ่นะครับสวนใหญ่ของผมก็จะอยู่ประมาณยี่สิบห้าไร่นะครับ แล้วก็มีบ่อปลามีอะไรนะครับก็คือยังไม่ได้เอาลงแล้วเดี๋ยวจะเอาลงให้เพื่อนๆดูนะครับว่า สวนใหญ่ของผมก็จะมีบ่อปลาหกลูกนะครับเป็นสวนใหญ่นะครับยี่สิบห้าไร่ ตอนนี้ก็มาบุกเบิกทำความสะอาดนะครับ จะมีต้นบางต้นนะครับที่ว่าเป็นเถาวัลย์ขึ้นรัดนะครับต้นก็จะไม่สวยนะครับ อย่างพวกนี้นะครับ สำหรับสวนไม้สักผมนะครับก็จะได้ขอค้อนนะครับเป็นค้อนตีเป็นค้อนค้อนตอกนะครับสำหรับที่เวลาเราเอาออกนะครับเอาพวก ไม้สักพวกนี้เวลาที่เราเอาออก เอาออกไปขายตัดต้นนะครับขออนุญาตเสร็จเราก็จะตอกค้อนตอกอะไรนะครับสามารถส่งได้ ได้ทั่วประเทศนะครับแล้วก็แจ้งว่าเราจะขนย้ายไปเส้นไหนนะครับเราก็จะ สบายอีกอย่างหนึ่งนะครับทำเฟอร์นิเจอร์ทำอะไรนะครับ แล้วก็จะมีไม้ใหญ่บางสวนนะครับสวนนี้ก็จะเป็นสวนป่านะครับเป็นสวนป่าที่มา พัฒนานะครับ มีไม้ใหญ่มีไม้สักนะครับ ส่วนไม้พวกนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับเวลาที่ว่าเราปลูกไว้นะครับ เราสามารถที่จะไปขึ้นทะเบียนนะครับ เป็นสวนป่าเวลาเอาเข้าธนาคารนะครับราคาก็จะดีกว่าที่เป็นสวนรกร้างนะครับ นี่นะครับ ก็เอารถไถใหญ่เข้าได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นรถไถใหญ่ที่เอาเข้าได้ คันหนึ่งนะครับอีกคันนั้นก็เป็นรถไถใหญ่นะครับ นี่เป็นต้นใหญ่ๆนะครับที่ ได้ปลูกไว้ ในการปลูกนี่นะครับก็เยอะอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับพอดียังไถไม่หมดนะครับ ก็จะอ้อมมาเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ พอดีมันย้อนแสงนะครับก็เลยไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะครับ พอเราไถไปอย่างนี้เสร็จเสร็จปุ๊บนะครับหน้าฝนหน้าอะไรมาเราก็จะมา แต่งหุ่นทำความสะอาดสวนป่านะครับแล้วก็มาใส่ปุ๋ยนะครับในช่วงฤดูกาลหน้าฝนนะครับไม้ก็จเจริญเติบโตได้ดีสำหรับตัวที่เราออกเนี่ยนะครับเขาได้โล่งได้โปร่งนะครับต้นเขาก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไปดูข้างบนนี้นะครับ ก็จะมีต้นใหญ่ๆอย่างพวกนี้นะครับ ต้นใหญ่ๆ ทางนู้นเขาก็จะดันยังไม่สุดนะครับ ถ้าเห็นปลายๆไหมครับก็ยังเหลืออีกเยอะ นี่นะครับจะเป็นช่วงต้นใหญ่ๆหน่อย สำหรับผมไหว LAB 13นะครับหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับ จะเหมาะกับเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับคนที่อยากปลูกสวนป่าเหมือนกับผมนะครับ สำหรับคนที่ซื้อที่เราไม่ได้ทำอะไรอยากลงเป็นไม้สวนป่านะครับจุดนี้ก็ถือว่าเหมาะนะครับผมปลูกไว้ตั้งแต่ตอนผมอายุประมาณ สิบห้า สิบหก นะครับตอนนี้ก็ประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว แล้วก็ผมตัดไปแล้วนะครับไม่ใช่ว่าไม่ตัด ผมตัดออกไปแล้วพวกนี้จะเป็นตอสองนะครับไม้สักไม่ใช่ว่าเราตัดครั้งเดียวเราจะตายนะครับ เราตัดเสร็จปุ๊บเขาจะแตกหน่อขึ้นมาอีกนะครับ แตกเป็นต้นอ่อนขึ้นมาเอาไว้ให้เหลือต้นเดียวนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะปลูกได้นะครับแล้วก็ถ้าอยากปลูกให้ต้นใหญ่นะครับก็จะ อย่าปลูกถี่เหมือนผมนะครับ เว้นระยะไว้ให้ปลูกห่างๆนะครับ อาจจะเป็นสักสี่คูณหกอย่างนี้นะครับเอาไว้ห่างๆต้นจะโตเร็วมากนะครับ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆจะให้คนมาทำงานนะครับอย่างสมมุติว่าถ้ามีรถไถไถอย่างนี้นะครับก็จะมีคนงานคนสองคนนะครับ เป็นคอยตัด ตัดกิ่งตัดอะไรนะครับสำหรับที่ รถไถเข้าไม่ถึงเครื่องเข้าไม่ถึงนะครับ เนี่ยครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ คิดว่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการที่จะปลูกป่าบ้านสวนนะครับ สำหรับผมไหว LAB สามหวังว่าคลิปวิดีโอนี้นะครับจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆสำหรับคนที่จะทำนะครับสวัสดีครับ